เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น การแก้ไขปัญหามีหลายวิธี แต่วิธีที่ทำให้สูญเสียน้อยที่สุด เจ็บปวดน้อยที่สุด ก็คือการเจรจาการพูดคุยกัน ทุกปัญหาสามารถแก้ได้ด้วยคำพูด ด้วยการเจรจาและพูดคุย แต่หลายๆคนก็จะบอกว่า มันคุยกันไม่ได้ ต้องใช้ความรุนแรง เหตุที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ความรุนแรงก็คือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่จริงใจที่จะแก้ปัญหานั่นเอง เพราะทุกครั้งที่ใช้ความรุนแรงเนี่ย มันเกิดจากสองสาเหตุ สาเหตุหลักก็คือเรื่องตัวตน เรื่องอัตตาที่ยอมไม่ได้ ศักดิ์ศรีอะไรทำนองนี้ อันนี้คือสิ่งแรกที่ทำให้เกิดความรุนแรง หรือการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง อันที่สองก็คือผลประโยชน์ มีผลประโยชน์ที่จะต้องปกป้อง เป็นผลประโยชน์เพื่อตัวเอง ความเห็นแก่ตัวเนี่ย มันไม่สามารถที่จะอธิบายให้คนอื่นยอมรับได้ ดังนั้นเมื่ออธิบายไม่ได้ก็ต้องใช้ความรุนแรง ทุกครั้งที่ใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา มันจึงเกิดความรุนแรงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น ไม่เคยจบเช่นกัน แต่ละครั้งที่เราใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา เราคิดว่าเราชนะเราได้เปรียบ แต่อีกไม่นาน มันก็จะมีความรุนแรงกลับมาแก้แค้นอีก ไม่จบ สูญเสียมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เราก็จะเห็นภาพอย่างนี้เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย โดยเฉพาะ ภาครัฐหรือผู้นำของประเทศ เป็นตำแหน่งที่จะต้องฝึกฝนและเรียนรู้ที่จะใช้ทักษะในการใช้คำพูด หรือการเจรจาในการแก้ไขปัญหาให้มากที่สุด ผู้นำของประเทศ ผู้บริหารประเทศ จะต้องใช้การเจรจาเป็นทางแรกในการแก้ปัญหา และการเจรจาคือทางเดียวในการแก้ปัญหาในประเทศ เพราะ ประชาชนไม่ใช่ศัตรู ประชาชนคือคนของประเทศนั้นๆ การใช้ความรุนแรง ในการ ควบคุมหรือจัดการกับประชาชนเนี่ย เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้อง อย่างยิ่ง ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ฉะนั้นทุกครั้งที่ รัฐใช้ความรุนแรงกับประชาชนนั่นหมายความว่ารัฐ กำลังปิดบัง การเอาประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองนั่นเอง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เรามานั่ง โต๊ะคุยกันอย่างเท่าเทียมกันเนี่ยคุยกันด้วยเหตุผล ที่อยู่บนพื้นฐานของความเสมอภาคเท่าเทียมความถูกต้องเป็นจริงเป็นธรรมเนี่ย ทุกปัญหาจะถูกแก้ได้ที่นั่นเสมอ แต่ปัญหามันแก้ไม่ได้เพราะ ความเห็นแก่ตัวที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง เราจึงเห็นได้ว่า ความรุนแรงที่เกิดจากภาครัฐกับประชาชนเนี่ยมันมีมายาวนานมาก และทุกครั้ง เราก็จะเห็นถึง การที่ฝ่ายปกครอง ไม่มีเหตุผล ที่จะมาอธิบาย ก็เลยต้องใช้ความรุนแรงเพื่อกลบเกลื่อนการเอาผลประโยชน์ของตัวเอง และเขาก็มีทักษะในการสร้างความรุนแรงโดยการสร้างมือที่สามขึ้นมาสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองดูดีแล้วก็ใช้สื่อที่อยู่ในมือ โฆษณาทำให้ทุกอย่าง มันดูดีได้การแก้ปัญหา ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นในระดับครอบครัวในระดับส่วนบุคคลหรือระดับประเทศหรือระดับโลก ถ้าหากว่า เรา คุยกันอย่างเสมอภาคเท่าเทียมเนี่ย มันไม่ จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเลย ทุกอย่างก็จะลื่นไหลไปได้ แก้ปัญหาได้ง่ายมาก ฉะนั้นใน ปัจจุบันเนี่ยความรุนแรง มันได้รับการยอมรับจากสังคม เพราะว่าเราอยู่ในโลกของทุน ทุนที่ส่งเสริมการมีเงินมีอำนาจ โดยไม่ได้สนใจว่า คนมีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจิตใจงดงามมีความดีงามไหม เราละทิ้งความดีงาม แล้วมาบูชา เงินและอำนาจ สิ่งนี้คือหัวเชื้อของความรุนแรง คืออาหารของความรุนแรงที่กระจายไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ทำให้ทุกคนยอมที่จะใช้ความรุนแรงได้ เพื่อแลกกับเงิน แลกกับอำนาจ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นปกติมันเป็นอย่างนี้แหละ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันสามารถที่จะพัฒนาได้ เพราะมนุษย์เป็นคนที่ฉลาด คิดได้มาก ฉะนั้นการพัฒนาที่จะใช้คำพูดใช้การเจรจาด้วยเหตุผลด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกันเนี่ยในการแก้ปัญหา ถ้าเรามาพัฒนาตรงนี้ มันจะทำให้การแก้ปัญหาง่ายและก็เป็นประโยชน์กับทุกคน แต่วันนี้เราไม่ได้พัฒนา เพราะทุกคนก็ไปชื่นชมกับการมีเงินมีอำนาจ เราก็เลยลืมที่จะคิดถึงความถูกต้องเป็นธรรมเป็นจริง ลืมการแก้ปัญหาที่สงบและสันติ เราคิดว่าใครแข็งแรงก็แย่งเอา ใครมีอำนาจมากก็ได้มาก ใครอ่อนแอก็เสียเปรียบไปตายไป นั่นคือปกติของธรรมชาติ แต่ผมเชื่อว่ามนุษย์ สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้อยู่อย่างสงบ ท่ามกลางกฎเกณฑ์ของธรรมชาติได้ โดยการฝึกฝนตัวเองแล้วก็สร้างกระแสของความสงบสันติขึ้นมาใหม่ โดยการยกย่องเชิดชูคนที่ยืนอยู่บนความถูกต้องเป็นจริงเป็นธรรม ถ้าเราให้คุณค่ากับคนเหล่านี้ และก็ไม่ให้ความสำคัญกับคนที่ใช้ความรุนแรง ไม่ให้การนับถือไม่ให้ความสำคัญ คนเหล่านั้นก็จะอ่อนแอลง เขาไม่ได้หายไป เพราะความรุนแรงอยู่ในสันดานของคนทุกคน ผมก็มีทุกคนก็มี แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราให้ความสนใจมันเนี่ย มันจะเติบโตขึ้น แข็งแรงขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ให้ความสนใจมัน มันก็จะอ่อนแอลง แต่ถ้าเรามาให้มาให้ความสนใจในเรื่องของการใช้เหตุผล การพูดคุย การเจรจา อยู่บนพื้นฐานของความเสมอภาคเท่าเทียม เป็นจริงเป็นธรรมด้วยกันเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็จะเติบโตขึ้น เติบโตขึ้น นั่นก็จะทำให้เราแก้ปัญหาได้ง่าย ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน เราก็จะเกื้อกูลกันได้มากขึ้น หลายคนก็จะมองว่า อย่าโลกสวย มันไม่เป็นจริงหรอก ถ้าเราคิดว่ามันไม่เป็นจริงมันก็จะไม่เป็นจริงก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นจริงแล้วก็เริ่มมาทำ เริ่มมาทำ เริ่มสร้างที่ตัวเองในวันนี้ เริ่มที่จะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนคนที่ใช้ความรุนแรง อย่างรัฐที่ใช้ความรุนแรงเราก็ต้องยุติการส่งเสริมสนับสนุนตรงนั้น และก็มาส่งเสริมคนที่ ยืนอยู่บนความ ถูกต้องเป็นจริงเป็นธรรมบนความเสมอภาค แล้วก็กลับมาที่ตัวเองมาเปลี่ยนที่ตัวเองด้วย ว่าเราจะต้องฝึก ต้องสร้างทักษะนี้ขึ้นมาในตัวเราให้ได้ ฝึกที่จะใช้ชีวิต โดยมอง สรรพสิ่งรอบตัวเรา ด้วยความถูกต้องด้วยความเสมอภาคด้วยความเป็นธรรม ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ ลูกหลานเราเติบโตขึ้นมาในบรรยากาศแบบนี้ เมล็ดพันธุ์แห่งความสงบสันติ ก็จะ งอกงามขึ้นมาใน สมองของลูกหลานเรา พอเขาโตขึ้นมันก็จะติดตัวเขาไป และลูกหลานก็จะเห็นว่าการใช้ความ ถูกต้องการใช้เหตุผลที่อยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียมความเสมอภาคกันเนี่ย มันทำให้ชีวิตมันเบามันง่ายมันสบายไม่เครียดไม่กุ้มและไม่มีปัญหา เขาก็จะใช้มันต่อไปแล้วก็ชื่นชมมันต่อไป และมันก็จะขยายออกไปเอง แล้วก็ก็จะเกิดคนที่ไม่ส่งเสริมการใช้อำนาจ ที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้น วันนี้ เราต้อง เริ่มที่จะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุน คนที่ใช้ความรุนแรง แต่เรา เริ่มยกย่องเชิดชู คนที่ใช้ความสงบ ใช้ความ ใช้เหตุใช้ผลในการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นเหตุผลที่อยู่บนพื้นฐานของความเสมอภาคความเท่าเทียมกัน ไม่ใช่เหตุผลที่เข้าข้างตัวเอง ถ้าเราเริ่มวันนี้ มันก็มีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนา เมล็ดพันธุ์ของสันติภาพความความสงบสุข มันก็จะถูกหว่านและก็ถูกรดน้ำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไม่มีฮีโร่คนไหนที่จะมาเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ มีแต่เราเท่านั้นที่จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนที่จะฝึกฝนตัวเอง ให้เป็นคนที่ยืนอยู่บนความถูกต้องเป็นธรรมและเป็นจริง ด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกัน แล้วอย่างน้อยที่สุดเราเปลี่ยนโลกใบนี้ไม่ได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนชีวิตเล็กๆของเราได้ โดยทำให้มันผ่อนคลายมากขึ้น เบามากขึ้น และเราก็จะมีเพื่อนฝูง มีลูกหลานที่มีความคิดคล้ายๆกันเติบโตขึ้นมา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสงบร่มเย็น มีความเสมอภาคเท่าเทียม รัศมีของความคิดเหล่านี้มันจะแพร่กระจายออกไป ทำให้คนอื่นเห็นชื่นชม และก็เปลี่ยนตัวเขาเอง เพราะในโลกใบนี้ไม่มีใครอยากจะเป็นผู้ร้าย ไม่มีใครอยากจะทำอะไรที่มันเลวร้าย ถ้าเขาเลือกได้ เขาเลือกที่จะไม่ทำ แต่หลายๆครั้งเขาถูกกำหนดโดยวิธีคิด ถูกกำหนดโดยรูปแบบของสังคม ทำให้เขาเลือกไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเราเริ่มที่เราก็หมายความว่าเราให้โอกาสคนอื่นๆด้วย ความสงบสันติเป็นสิ่งที่มีขึ้นได้ในตัวเรา